เชื่อไหมว่าเคสราคา1,500ก็เทพได้เคส HUNTKEY
เดี๋ยวมาเริ่มแกะเคสกันก่อนเลยฮะกรีดไปเลยครับแบบนี้ครับ นี่คือเคส HUNTKEY GX760A ครับ เป็นไงอย่างสวยครับ กระจก tempered glass ด้านข้างครับ กระจกใสมากนะครับ แล้วก็หนาด้วยนะครับ แบบนี้เลย ด้านหน้าก็เป็นกระจก tempered glass แห่พัดลม 3 ตัวมีมาให้ครับ ปุ่มสวิตช์ปิดเปิด reset ครับ แล้วก็ฝาด้านหลังครับ เดี๋ยวถอดมาเป็นยังไงมาดูครับฟ้าบ มีรู Airflow ระบายอากาศ Accessory มีมาให้ครบเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะถอดมาใส่ SSD SATA กับ Hard Disk ให้ดูกันนะครับ เป็นถาดแบบนี้นะฮะ ใส่ SSD SATA แปะเข้าไปครับ Hard Disk สวมเข้าไปครับ ล็อกน็อตครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปคืนแบบนี้ครับฟับ เรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ครับ
USB 3.0 สายต่อ นี่พ่วงได้แบบลิงก์ได้ ARGB อันนี้เป็น PWM แฟน
เดี๋ยวมาลองประกอบเครื่องให้ดูกันครับ ติดตั้งชุดน้ำไว้ด้านบนแบบนี้ครับ วางบอร์ดลงไปครับ ใส่ power supply ครับ ติดตั้งพัดลมด้านล่าง 3 ตัวเสียบการ์ดจอฮะ
ลองเปิดเครื่องครั้งแรกเป็นไง มาดู
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่าเคสรุ่นนี้เพียง 1,590 บาทเท่านั้นจากแบรนด์ HUNTKEY ครับ นี่คือ GX760A ครับ ซึ่งสามารถใส่ชุดน้ำได้ถึง 360 มม พร้อมทั้งใส่บอร์ด ATX ได้อีกด้วยบอกได้เลยอย่างโหด
GX760A Black ที่ร้าน BONMECOM2 มีพร้อมจำหน่ายแล้วกับ BONMECOM2 จัดให้ผม